สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 2563 สอเสือหลัก 10 นอหนูหลักหน่วยซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ วิธีการจับเลขให้จับสอเสือและนอหนู มาชนกันเรียงต่อกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ไม่อย่างเช่นนะฮะก็คือเอาจริงเลยนะครับ 86 87 นะครับ 88 89 83 นะครับ 96 97 98 99 93 นะครับ 16 17 18 19 13 76 77 78 79 73 06 07 08 09 03 นะครับ สามารถซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง ผมจับให้เลขเด่นตามที่เห็นเป็นเครื่องหมายสีแดงด้านบนนะครับ ก็จะมี 9 ชุดนะครับ อย่างละ 3 3 เลขนะครับ 3 เลข 3 เลขนะครับ อันนี้ผมจับให้ จับเลขให้ตามที่เคยจับก็คือ 8 ชุดนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลองจับเองอย่างที่จับให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ